สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนใส้กรองน้ำนะครับ อันนี้ก็คือใส้กรองที่ซื้อมานะครับ เดี๋ยวเราแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ ครับ เป็นใส้กรองน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะถอดฝาครอบนะครับ ก็ทำการปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำเข้า ส่วนอันนี้เป็น วาล์วน้ำออกนะครับ ก็ปิดทั้งสองด้านเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้อุปกรณ์ในการเปิดนะครับ ก็เป็นของคู่กันนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนไปด้านซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ พอ พอเริ่มคลายตัวแล้วก็ใช้มือหมุนได้นะครับ ก็ทำการถอดฝาครอบออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใส้กรองเก่ากันนะครับ ใส้กรองเก่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เปื้อนพอสมควรอยู่นะครับ ระยะเวลาก็ประมาณหกเดือนนะครับ หลังจากที่ถอดแล้วก็ทำความสะอาดฝาครอบก่อนนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วก็นำใส้กรองตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตรงกลางก็จะมีแกนยึดอยู่นะครับ ก็สวมเข้ากับแกนยึดนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปครับ หมุนเข้าจะหมุนไปทางขวามือนะครับ ก็หมุนให้สุดเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ล็อก หมุนให้แน่นอีกทีนึงนะครับ แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดวาล์วน้ำได้นะครับ ทดลองนะครับ หลังจากที่เปิดน้ำแล้วก็ตรวจเช็คดู ข้อต่อนะครับ ว่าจะมีน้ำซึมออกหรือเปล่านะครับ ข้างล่างน้ำก็ต้องไม่หยดนะครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ ที่เราเปลี่ยน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ